เราจะมาเริ่มอัดคลิปอัปปีกันแล้วนะคะ กรุณาดูใบหน้าคนต่อไปนี้ เขาคือผู้ต้องสงสัยค่ะหันค่ะหันคุณจิ๊บคุณไม่สามารถปิดใบหน้าของคุณได้หรอกนะคะนี่คือคุณเอกค่ะ เอกค่ะมาดิ นั่นหลอนไหมล่ะคะ อันนี้คือมุกดาค่ะโตเลย ทำไมพรเครียดหนักค่ะ
บอกเธอเลย
ยัง
รู้ตัว
เรามาดูเพลงกันดีกว่า
ไม่ต้องมีใครย้ำให้ทีไม่เจ็บ
ห้องข้างเป็นโรคจิตค่ะ ห้องข้างเป็นโรคจิตสังเกต
เธอมีเขาอยู่เธอคง
ไม่ต้องการจะแย่งใคร แต่ไม่ใช่นางฟ้าที่ยอมให้หมดทุกอย่าง ดูพุงค่ะ ดูพุง ดูพุง
มีเลือดเนื้อมีหัวใจ
ดูขาค่ะ ยืนขาโก่งอีกแล้วนะคะ
เธอฉันไม่มีสิทธิ์
ที่คิดจะดู
ที่จะดูแลเธอ คนเขามอง
แย่งเลือกได้ยังเพลงเนี่ย
ว่ามันเธอ ฉันรักเธอ ก็ผิดไปหมดทุกอย่าง อยากเป็นคนที่ได้ไป
นอใส่อารมณ์ค่ะ ชีวิตค่ะชีวิต
แต่ใจใจฉันจะทำทำไม
ต้องไม่ใช่
ต้องให้ฉันที่ยอมสูญเสียเธอ
เย็น
เมื่อเธอก็ไม่เยื่อใย
เมื่อเธอก็
ฉันเองก็รักเธอรักไม่แพ้ใครทั้งนั้น
ได้อีกนะคะ ได้อีกนะคะ ความเพียรของเราค่ะ
ที่ถูกอยากรู้ดูกันตรงไหน
เบื่อขี้หน้าพวกมันแล้วมาดูขี้หน้าปนัดดาจ้ะ
ไม่รู้ ใครจะร้อง เธอที่คนเดียวว่ากัน ว่าไม่มีศักดิ์ศรีที่ยอม
มุกดาค่ะโต เก็บพุงค่ะเก็บพุง สอนนะคะ
บอกเธอตรงฉันเสียใจ แค่ต้องการอยู่ข้างกัน
บรรยากาศรอบด้านนะคะลำโพงสองตัวแต่เสียงเหมือนลำโพงครึ่งตัว
และไม่เคยเรียกร้อง ทำให้ไรบ้าง
เย่ได้ยังเนี่ยคิดนานเกิน ดูสภาพกระเป๋าค่ะ
ไม่อยากเป็นเรื่องวุ่นวาย หรือฉันไม่มีสิทธิ์
นะคะนะคะนิดนึงนะคะ
ที่จะดูแลเธอ คนเขามองว่าเร็วเสมอ
มุกดา
ตอนเธอ
จะเท้าเข้าไปเนี่ยนอจิ๊บสมรอยสมรอย
ก็ผิดไปหมดทุกอย่าง อยากเป็นคนที่ทนไป แต่ใจใจฉันก็ทำทำไม ต้องเป็นคนที่ยอมสูญเสียเธอ
น่า
เมื่อเธอก็ไม่ใหญ่
มีเพี้ยนมีเพี้ยน
ทำไม
ได้กลับไปนะคะ
ทั้งนั้น ที่ถูกอยากรู้รู้กันตรงไหน
เหมือนนี่มุกจะเตี้ยกว่า
จะเรียกว่า
และเทียบขาเทียบขาค่ะเทียบขาค่ะ แม่
เฮ้ยเทียบเป็นการเปรียบเทียบ แต่ค่อนข้างเราเปลี่ยนมากเลยค่ะ
ใช่สังเกตของให้ดีนะคะนั่นแหละค่ะโรคจิตค่ะ เขาคือโรคจิตค่ะ
ขายเขาดิมึงดูเป้าเขาดิ
โอ้ยอีปี
ว่า
อีมุกบอกให้กูเป่าผู้ชาย
อยากว่ามึง ไป
แต่ในใจฉันก็ทำทำไม
ต้องเป็นฉันที่ยอมสูญเสียเธอ
เย่กว่าจะคิดได้ชาติกว่าค่ะ
เมื่อเธอต้องมีอะไร
และในที่สุดมันก็เปิดเพลงไปแล้วนะ
ฉันนั้นก็รักเธอรักไม่แพ้ใครทั้งนั้น
เบื่อหน้าอีมุกจังเลย
ที่ฉันรักเธอใช่ไหม
ว่าได้ร้อยเต็ม
แต่ลงเยอะ โอ้ยเพลงต่อไปจะตัวแสน
เพลงอะไรวะ
คนบ้านเดียวกันเออ
แอปแอป
นี่ว่าเพลงคนบ้านเดียวกันเหรอบ้านเดียวกันเด้อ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 จริงอ่ะ เพลงจริงอ่ะ
ดูนี่ไม่ใช่ที่บ้านนะ
เดียวกัน
แต่เขามีเรื่องฉัน
ต่างกันก็เข้าใจอยู่
เฮ้ยกูจะไปอีพี
แค่ไหน